สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นเจ้าของผลงานชิ้นนี้นะคะ มาจากโรงเรียนดรุณาราชบุรีค่ะ เหตุผลที่เราสร้างผลงานชิ้นนี้นะคะ ก็คือเราเนี่ยต้องการที่จะสื่อว่าต่อให้มันจะยากแต่เราก็จะสามารถทำให้ได้ค่ะ โดยอันนี้นะคะจะเป็นการสะท้อนแนวสติ สมาธิการใช้ชีวิตประจำวันเรื่องการเรียนต่างๆค่ะ
ส่วนอุปกรณ์ที่ทำนะครับ พวกเราใช้ไม้ไม้สักเป็นตัวเฟืองข้างในเพราะว่าไม้สักมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ไม้ข้างนอกเนี่ยนะครับ เราใช้เป็นไม้ของ ไม้อัดนะครับ เพื่อมันเบาแล้วก็มีความติดได้ง่ายนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ป้ายอันนี้นะครับ เป็นไม้ของไม้ฉลุครับ เพื่อความแกะสลักได้ง่ายดายครับ แล้วส่วนของตัวนะครับ เราใช้ของผ้าที่เป็นยีนแล้วก็เป็นผ้าขาวม้าครับ เพื่อเป็น character ในการถูทั่งให้เป็นเข็มนะครับ
ครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ให้ผู้เล่นนะครับ หมุนตัวกลไกนะครับ หมุนตัวชิ้นงานนะครับ เพื่อสังเกตดูกลไกนะครับ เพื่อเกิดกระบวนการคิดพัฒนาด้านสติปัญญานะครับ แล้วก็ให้รู้ถึงสำนวนไทยของสุภาษิตที่เราบอกเล่าผ่านของเล่นชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับประโยชน์นะครับ ประโยชน์เนี่ยเพื่อให้เกิดกระบวนการคิดพัฒนาด้านสติปัญญานะครับ แล้วก็ เพื่อให้มีความรู้ทักษะ นำไปต่อยอดเป็นชิ้นงานต่างๆได้ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะจากทีมฝนทั่งให้เป็นเข็มค่ะ